นี่แก แกจะว่าฉันปากหมาก็ได้นะ ฉันว่าแม่แกแปลกๆเมื่อเช้าฉันเรียกตั้งนานกว่าจะหันมา ไม่รู้คุยกับใคร ทุกวันนี้นะภัยสังคมมันก็เยอะ คนหลอกกันก็เยอะ ฉันเห็นแม่แกยิ้มกับมือถือ ดูมีความสุขเชียว
คงไม่มีอะไรหรอก แกก็คงดูแบบพวกละครดูคลิปในมือถืออ่ะ คงไม่มีอะไรหรอก ฉันก็สังเกตดูแม่อยู่อ่ะ
ดีแล้วที่สังเกตอ่ะ อย่าให้รู้ ป้าตุ๊ก
ไว้ยังไง
มียาแก้ไข้ไหมป้า
เดี๋ยวไปดูก่อนนะ
จ้า คิดถึงรักนะครับ
ไม่มีอะจ้า
ไม่เป็นไรจ้ะ เดี๋ยวฉันไปหาดูร้านปากซอยดูก่อนนะ ไปละ
จ้า
ป้าตุ๊ก ป้าตุ๊ก เอ้า ทำไมแกมาเฝ้าร้านอ่ะ
อ๋อ แม่ฉันไปทำผมที่ร้านเสริมสวยอะ ว่าแต่แกเอาอะไรเนี่ย
เอาน้ำส้มขวดหนึ่งแล้วก็น้ำสักแพ็คหนึ่งอ่ะ
ได้ อันนี้น้ำส้มแล้วก็น้ำแพ็คอ้าวที่บ้านมีอะไรเหรอทำไมถึงซื้อน้ำไปเป็นแพ็คเลย
อ๋อ พอดีจะซื้อไปเลี้ยงช่างที่มาเทปูนที่บ้านนะแก ว่าแต่ แม่แกช่วงนี้แปลกๆนะ ร้อยวันพันปีไม่เคยเข้าร้านเสริมสวย ทำไมวันนี้เข้าอ่ะ
โอ๊ยทำอะไรแล้วมีความสุขก็ปล่อยแกทำไปเถอะ
แต่วันก่อนอ่ะ ฉันเห็นข้อความแม่แกด้วยนะ มีบอกรักด้วยอ่ะ
หรอ เพื่อนๆแม่แกเปล่า คงไม่มีอะไรหรอก
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ฉันไปก่อนนะ
โอเคไว้เจอกันแล้วนี่ถือไหวไหมเนี่ยให้ไปส่งไหมเนี่ย
โอ้ยสบาย ฉันแบกไปเอง ป้าตุ๊ก ป้าตุ๊ก ป้าตุ๊ก
เอ้า เสียงดังเชียวเอาอะไรอะเนี่ยฮะ
โอ้ นี่ฉันเรียกตั้งหลายรอบนี่ไม่ได้ยินจริงดิเนี่ย
ได้ยินสิทำไมจะไม่ได้ยินล่ะอุ้ย เอาอะไรเนี่ย
ก็ฉันจะมาสั่งของเพิ่มอ่ะพอดีมะรืนนี้จะทำบุญบ้าน
อ๋อทำบุญบ้านใช่ไหมทำบุญบ้านอ่ะเอาแล้วเอาอะไรบ้างล่ะ
เอาน้ำสัก10 แพ็ค
น้ำนั่น10 แพ็ค
แล้วก็น้ำอัดลมสัก 4-5 แพ็คแล้วกัน
น้ำอัดลม5 แพ็คแล้วกัน
น้ำแข็งด้วยนะป้า
2 ถุงนะ
จ้า
โอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งที่บ้านให้นะ
จ้าไปนะ
จ้าจ้าจ้าขอบใจนะ
จ้า
ขอบใจจ้า
เอ้าไปไหนอ่ะ
อ๋อว่าจะออกไปหาอะไรกินข้างนอกอะแก
ทำไมต้องไปกินข้างนอกอ่ะแล้วป้าไม่อยู่เหรอ
วันนี้แม่ไปทำผมที่ร้านเสริมสวยแล้วก็เห็นว่าจะมีธุระต่อทั้งวันเลยอะ
นี่แก แกจะว่าฉันปากหมาก็ได้นะ ฉันว่าแม่แกแปลกๆเมื่อเช้าฉันเรียกตั้งนานกว่าจะหันมา ไม่รู้คุยกับใคร ทุกวันนี้นะภัยสังคมมันก็เยอะคนหลอกกันก็เยอะ ฉันเห็นแม่แกยิ้มกับมือถือดูมีความสุขเชียว
คงไม่มีอะไรหรอก แกก็คงดูแบบพวกละครดูคลิปในมือถืออะ คงไม่มีอะไรหรอก ฉันก็สังเกตดูแม่อยู่อะ
ดีแล้วที่สังเกตอะ อย่าให้รู้ทีหลังนะว่าเงินหายออกจากบัญชีหมดอะ ไปแล้ว
หรือว่า เนี่ยแกกำลังออกไปแล้วเออรอแป๊บหนึ่ง
มีน
จ๋า
ไปไหนอะลูก
อ๋อออกไปกินข้าวกับเพื่อนแกแป๊บนึงนะเดี๋ยวโทรกลับ
มีน
ว่า
เดี๋ยวแม่ยืมตังค์หน่อยสิลูก
เท่าไหร่อะแม่
20,000โอนเข้าบัญชีแม่ด้วยนะ
ฮะ แม่เอาไปทำอะไรตั้ง20,000อะ
ทำธุระนิดหน่อย
อ่ะ บัญชีเดิมใช่ไหม20,000
20,000 20,000
อ่ะเรียบร้อยเช็คดูก่อน
เข้าแล้วขอบใจลูก
โอเคงั้นหนูไปก่อนนะ อ้าวแม่นึกว่าไม่อยู่ เห็นร้านปิดน่ะ แม่ไม่สบายเหรอ ไปหาหมอหน่อยไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายแล้ว
เช็คอาการหน่อย แต่ตัวก็ไม่ร้อนนะ อาการแบบนี้เนี่ย เหมือนคนป่วยทางใจเลยนะ แม่ ตั้งแต่ที่พ่อเสียไปอ่ะ เราก็อยู่กันแค่สองคนแม่ลูกนะ ทำไมแม่มีอะไรอ่ะ แม่ไม่บอกมีนบ้างเลยอ่ะ
อืม เออ คือแม่ มาหรือยังอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวได้เจอกันแล้วเนาะ ทำไมช้าจัง เอ๊ะโทรหา
ฮัลโหลเอกอยู่ไหนแล้ววะ
รถผมยางแตกกับพี่ พี่โอนเงินให้ผมก่อนได้ไหมครับ แล้วเราจะได้เจอกันครับ
เอกมันไม่ได้นะสิตอนนี้เงินในบัญชีพี่เนี่ยไม่มีเหลือสักบาทเลยนะ
พี่ก็หายืมใครก่อนได้ไหมครับ ผมสัญญานะพี่ ผมจะคืนให้ และผมจะไปเจอพี่ไงครับ
มันไม่ได้นะสิเอกเนี่ยพี่ก็เพิ่งยืมลูกสาวมานี่ยังไม่ได้คืนเลย เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวพี่ไปหาเอกเองเอกอยู่ที่ไหนส่ง location มาเดี๋ยวพี่ไปหาเอกเองเราจะได้เจอกันไงพี่อยากเจอเอกมากเลยนะ
โอ้ยอีแก ตังค์หมดแล้วก็หมดประโยชน์กับกูแล้วอะจะไปไหนก็ไป
เอ้าทำไมเอกพูดอย่างเงี้ย
ก็กูบอกอีโง่ไง ใครอยากจะเจออีป้าอย่างแก
โอ๊ยเอกเอก เฮ้ยทำไม เอ้า บล็อกเหรอเอาเราจะติดต่อยังไงอะตายแล้ว แล้วเงินที่ยืมลูกมาล่ะ ยังไงเนี่ยโอ๊ย ทำไมทำอย่างนี้อะ
ไม่เป็นไรนะแม่ ดีแล้วที่แม่ไม่ถูกมันทำร้าย เงินทองอะ หาใหม่ได้ แต่แม่ของมีนอะ หาใหม่ไม่ได้แล้วนะ ไม่เป็นไรนะแม่ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะ มีนรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูลูก ขอโทษนะ
ค่ะ แม่ของหนูเก่งอยู่แล้ว